สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับวันนี้มาส่งงานลูกค้าครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ได้มาทำการติดตั้ง Projector LED B11 ครับ พร้อมแหวน BM Style ครับ และ Daylight Blue Running นะครับ เราดูแสงหน้ารถกันนะครับ สตาร์ทรถครับ Daylight Blue Running ทำงานนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ของแหวน BM Style ครับ ตามครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวเป็น bi-xenon ครับ สูงต่ำเป็นตัว ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ LED B11 ครับที่แท้จาก BT Premium นะครับ สูงครับ สูงต่ำเป็นตัวนะครับ เราดูแสงหน้ารถกันนะครับ แสงหน้าตัวรถครับ ดูผ่านฟิล์มครับ สูงครับ ความสว่างข้างนอกข้างในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ สนใจติดตั้งที่งานดีๆเนียนๆครับติดต่อเพจ Facebook ครับ BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับขอบคุณครับ